Five, four, three, two, one.
ปติญญรัตน์ โปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ศิลปกรรมโบราณ ศิลปกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความปิติชื่นชมในตัวชิ้นงาน ศิลปะทวารวดี อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เป็นช่วงที่มีศิลปะเป็นของตนเอง ถึงแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลจากต่างชาติมามากก็ตาม พระพุทธรูปปางเทศนาขนาดใหญ่ เมืองโบราณนครชัยศรี หรือนครปฐมโบราณ มีการสร้างพระสถูปเจดีย์และโบราณวัตถุสถานต่างๆ สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาขนาดใหญ่ประทับนั่งห้อยขา พระพุทธรูประยะแรก รุ่นที่หนึ่ง อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสาม จัดเป็นพระพุทธรูประยะแรกของอาณาจักรทวารวดี และพุทธศิลปะที่ปรากฏบนแผ่นดินไทย ศิลปกรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ งานศิลปกรรมได้เริ่มมีการสร้างกันมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคหินเก่าตอนปลาย ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน ปีมาแล้ว หอนางอุสา มิใช่สิ่งที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ หากแต่เป็นแค่หินโบราณ ซึ่งมีลักษณะเป็นหอและเนินหิน เชื่อว่าเคยเป็นที่ที่มีผู้อาศัยอยู่เป็นชุมชนกันมาก่อน เมืองละโว้ เป็นอาณาจักรโบราณ ในมณฑลอำนาจแห่งหนึ่งในอดีต ซึ่งตั้งอยู่บนชายฝั่งของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา สถาปนาขึ้นราวปลายยุคทวารวดี แรกเริ่มมีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่ลปุระ กำไลสำริด คนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ บ้านเชียง เริ่มใช้สำริดเมื่อ สี่พัน ปีมาแล้ว จากนั้นจึงเริ่มใช้เหล็ก จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบ เกี่ยวกับการทำสำริดของคนบ้านเชียงแสนสมัยก่อน ศิลปกรรมล้านนา มีลักษณะเก่าแก่มาก คาดว่ามีการสืบทอดต่อเนื่องของศิลปกรรมทวารวดีและลพบุรี ในดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่สมัยหริภุญชัย ศูนย์กลางของศิลปะ ศูนย์กลางของศิลปะล้านนาเดิมอยู่ที่เชียงแสน เรียกว่าอาณาจักรโยนก จิตรกรรมฝาผนัง เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก ณ วัดภูมินทร์จังหวัดน่าน วัดต้นเกว๋น เป็นชื่อที่ชาวบ้านแถบบ้านต้นเกว๋น ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง เป็นผู้ตั้งเกว๋น หรือชื่อที่ชาวเหนือเรียกว่ามะเกว๋น ต้นตะขบป่า เนื่องจากสมัยก่อนรอบวัดมีป่าต้นมะเกว๋น วัดและหมู่บ้านจึงมีชื่อตามนั้น หอคำ หอคำลำปาง คำว่าหอคำ เป็นภาษาทางเหนือ แปลว่าหอทองคำ หรือปราสาททองคำ อันเป็นที่อยู่ของเจ้าผู้ครองนครลำปาง สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ไม้แกะลงสีฝุ่นเป็นรูปเทวดาพม่า ลงสีฝุ่นเป็นรูปเทวดาศิลปะพม่า ได้มาจากวัดที่แม่ฮ่องสอน ปัจจุบันของเลียนแบบมีให้เห็นเป็นจำนวนมาก ให้สังเกตธรรมชาติความเก่าและความมันวาวเล่นแสง ศิลปกรรมสุโขทัย ศิลปกรรมของอาณาจักรสุโขทัยมีความเป็นเอกลักษณ์ของตนโดยพื้นฐาน มาจากความเชื่อศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบด้วยสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และศิลปกรรมต่างๆ วิหารหลวงวัดมหาธาตุ เป็นวัดโบราณขนาดใหญ่ที่สำคัญของกรุงสุโขทัยมาตั้งแต่อดีต ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองในเขตอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์สุโขทัย ศิลปกรรมขอม ได้แก่ศิลปะกัมพูชาและดินแดนไทยใกล้เคียง ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด ศิลปกรรมนั้นเป็นศิลปะอินเดีย ในระยะแรกมีลักษณะคล้ายกับศิลปะอินเดียมาก ปราสาทพระวิหาร ตั้งอยู่บนเขาพระวิหารในเทือกเขาพนมดงรัก ที่กั้นเขตแดนไทยกัมพูชา จังหวัดศรีสะเกษ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งแห่งเขมร เมื่อประมาณพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ปราสาทเมืองสิงห์ เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ไทย ตั้งอยู่บนแม่น้ำแควน้อยทางทิศเหนือในเขตตำบลสิงห์ ตำบลไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี แวดล้อมไปด้วยเชิงเขาแนวยาวโดยรอบ ศิลปกรรมรัตนโกสินทร์ นับจากสมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมา ศิลปะไทยอยู่ในช่วงการปรับตัวระหว่างรูปแบบตามประเพณียอดนิยมกับศิลปะทางตะวันตกของยุโรป ทวารบาลจีน ทวารบาลจีนมาจากสองคำ คือ ทวารแปลว่าประตู อภิบาลแปลว่าคนดูแลรักษา เมื่อรวมกันจึงเรียกว่าผู้รักษาประตู พระพุทธบัณฑูรประดิษฐิตไสยาสน์ ยาว สิบสองจุดเก้าศูนย์ เมตร อยู่ที่วัดเศวตฉัตรวรวิหาร เดิมชื่อว่าวัดลำพูล่าง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ศิลปกรรมล้านช้าง อาณาจักรล้านช้างรุ่งเรืองสุดๆในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ซึ่งกินอาณาจักรเขตกว้างสองปากลำน้ำโขงถึงดินแดนขอม พระธาตุบังพวน ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เชื่อกันว่าเคยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากอินเดีย เชื่อว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่ หกถึงแปด ศิลปะศรีวิชัย ศิลปกรรมส่วนใหญ่ของศรีวิชัย ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนานิกายของจิรายาวาส พระอวโลกิเตศวร เป็นพระโพธิสัตว์อันสำคัญของพระพุทธศาสนามหายาน ที่มีผู้เคารพและศรัทธามากที่สุด และเป็นบุคลาธิษฐานแห่งมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าทุกปวง พระบรมธาตุไชยา ถือว่าเป็นเจดีย์สถานศักดิ์สิทธิ์สำคัญทางภาคใต้ มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์จันทิปาวนะในประเทศอินเดีย ศิลปกรรมอยุธยา ในยุคนี้มีการรับเอาศิลปะสมัยอู่ทอง มาเป็นแบบผสมผสานกับศิลปะสมัยสุโขทัย จึงกลายเป็นศิลปะตระกูลช่างอยุธยาถึงอู่ทอง สรรเพชญปราสาท เป็นพระที่นั่งโบราณสมัยอยุธยาตอนต้น ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นโดยหนีจากอิทธิพลของสถาปัตยกรรมของไทยและเหนือ ศิลปกรรมอู่ทอง ประติมากรรมสมัยอู่ทอง เป็นประติมากรรมที่สร้างขึ้นในสมัยอโยธยา เป็นศูนย์กลางของอาณาจักร
ปรางค์ยอดกลีบมะเฟือง เป็นลักษณะสถาปัตยกรรมรุ่นเก่าก่อนกรุงศรีอยุธยา นิยมทำกันในสมัยอู่ทองหรืออโยธยา ปรางค์องค์นี้ได้ถ่ายแบบมาจากปรางค์องค์เล็ก พระประธานวัดมหาธาตุ พระศรีสรรเพชญ์ ประดิษฐานเป็นประธานใหญ่ในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวรังสฤษฎิ์ สันนิษฐานว่าสมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรนาถสิงหนาท โปรดให้พระยาเทวรังสรรค์ช่างวังหน้าเป็นผู้ปั้น